สุขสันต์วันเกิดนะ
ขอบคุณค่ะ น่ารักที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ อืม
แป๊บหนึ่งนะ
ค่ะ
ฮัลโหลที่รัก วันนี้เลิกงานกี่โมงคะ เดี๋ยวหนูไปรับ
พี่อยู่กับลูกค้า ไม่ต้องมารับหรอก
แต่ว่าหนู
พี่บอกแล้วไงพี่ยุ่งอยู่ แค่นี้นะ
โหพี่บอส ร้านอาหารร้านนี้หรูมากเลยเนาะ
โห หรูขนาดเนี้ยไม่ต้องกินหรอก เนี่ยเดี๋ยวไปกินก๋วยเตี๋ยวข้างทางดีกว่า
น้องคะ สปาเกตตี้ที่หนึ่งค่ะ
มาอีกคำหนึ่งนะ เป็นไรคะ ไม่อร่อยเหรอ มา กินอีกคำหนึ่งนะมาเร็ว
จู
งานยุ่งอยู่เหรอ แล้วนี่พาลูกค้ามาทานข้าวเหรอ
เออจูคุณมาที่นี่ยังไงอ่ะ
พี่บอส พี่ลุกออกมาทำไมอ่ะ แล้วเนี่ยใคร
อ๋อ ฉันเป็นแฟนเขาเองค่ะ
อะไรกัน จริงเหรอพี่บอส
คุณกลับไปก่อนเลยไป
สปาเกตตี้ได้แล้วค่ะ
จูฟังพี่อธิบายก่อนนะ มันไม่ใช่อย่างที่จูคิด
หนูจำได้ว่า พี่ไม่เคยพาหนูมากินข้าวที่ร้านอาหารหรูๆแบบนี้สักครั้งเลยเนาะ หรือว่าในสายตาพี่ หนูเหมาะกับการกินก๋วยเตี๋ยวข้างทาง
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะ ตอนนั้นน่ะพี่ไม่มีเงิน ถ้าจูอยากกินน่ะ พี่จะพามากินบ่อยๆนะ
หนูเข้าใจนะ ว่าเวลาเปลี่ยน คนก็เปลี่ยน เมื่อก่อนน่ะ จูอยากมาร้านนี้มาก แต่ตอนเนี้ย ร้านเนี้ย มันก็ไม่พิเศษอะไรอีกต่อไป รวมถึงสปาเกตตี้จานนี้ด้วย เพราะถ้าหนูกินคนเดียว มันก็คงไม่อร่อยหรอก แล้ววันนี้ เป็นวันเกิดของหนู หนูรู้ ว่าพี่ยุ่งกับงาน หนูก็เลยซื้อเค้กวันเกิดให้กับตัวเอง แล้วก็ซื้อขนมที่พี่ชอบมาให้ด้วยนะ
จูพี่ขอโทษ พี่ผิดไปแล้ว พี่เป็นเลี้ยว
พอเถอะ พี่เลิกแสดงละครเถอะ จริงๆแล้วหนูไม่ได้กลัวการถูกทรยศหรอกนะ แต่สิ่งที่หนูกลัวที่สุด คือการถูกคนที่หนูรักมากที่สุดเอามีดมาแทงข้างหลัง
จู พี่ผิดไปแล้ว ให้โอกาสพี่อีกสักครั้งได้ไหม ยกโทษให้พี่นะ
ยกโทษงั้นเหรอ ทำไมหนูต้องยกโทษให้กับคนอย่างพี่ด้วยอ่ะ พี่ออกไปนอกบ้าน ไปไหนมาไหนกับผู้หญิงคนอื่น แล้วแบบเนี้ย พี่ยังมีหน้ามาให้หนูยกโทษให้พี่อีกเหรอ พี่อยากเลิกอ่ะ ก็บอกมาตรงๆดิ ทำไมพี่ต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะ
พี่กับเขาอ่ะไม่ได้เป็นอะไรกันเลย คนที่พี่รักอ่ะก็คือจูนะ
รักเหรอ พี่ไม่ต้องพูดคำนี้กับหนู เพราะหนูยิ่งฟัง หนูก็ยิ่งขยักขยง ปีเนี้ย เป็นวันเกิดปีสุดท้าย ที่หนูจะได้อยู่กับพี่ แล้วถ้าวันหนึ่ง พี่เกิดคิดถึงหนูขึ้นมา ไม่ต้องคิดที่จะกลับมาหาหนูนะ เพราะว่าพี่อ่ะ ไม่เหมาะสมกับหนู กินเค้กแค่อร่อยนะพี่บอส